มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยได้คืนแล้ว ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ บ้าน ญาติก็
อ่ะพี่เดินเดินไปเลยเดินได้เดินได้
ก็ไม่น่าจะบอกเพื่อ
ให้เป็นที่ติดตาม
ผมว่ามันซื้อชื่ออะไรนะ
แล้วมันแน่
ปี56
ก็ไปได้อีก ยังไม่เต็มจอเลย
หลาย ออกเหตุไม่ใช่เขาว่า ไม่สบายคอ
ก็หัวหน้าตู้แต่งคนแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออรถได้คืน
ที่อะไร
ตรงนี้แหละ แล้วไปรถตรงนั้นน่ะ
ผมขออนุญาต
เนี่ยค่ะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้ค่ะ แต่ตังค์ที่อยู่
ตรงนี้ไม่เป็นห้องก็มีห้องอีกห้องหนึ่ง มั่น
ก่อนตะวัน
เขาบอกว่า
แต่ไม่รู้
มันไปนครสวรรค์
คือว่าเขาอยู่กับพี่โกนเขากลับมาจากสองพี่น้องอ่ะเขาส่วนตัวเห็นอ่ะ กลับมาก็ลองดูดิไปตายคาตีแล้วก็
เอางั้นเลยเลยแก
ไม่ได้ปะ
บอกเราด้วยตำรวจจับเขา
จ้ามันนั่งตรงนี้
อะไรป้ารู้ได้
ก็เห็นเรา
ไม่เป็นไร
15
15 บาท
15 บาทเลยเหรอ
หมดเที่ยง
ก็เลยข้ามว่าของ
พี่เจอแล้ว
อย่างนี้ รถตรงนี้มันจะเหยียบแก้วไปเลย
ไม่เราก็กลัวว่าเออเดี๋ยวมันเพื่อมันจะนั่นใช่ป่ะเพราะมันจะต้องจอดรถทิ้งแล้วมันต้องขึ้นรถเมล์เอาซะจริง
น้ำก็ข้าวนี่นะ
เออสองอย่างเลยกินทั้งสองอย่างเลย
อืม ลาปุ๋ย
เมียให้กินไม่กินได้ไง
วันนึงเลย
เลิก
เพิ่งฟื้นตอนผมมาเนี่ย
มันให้กินอะไร
ไม่รู้กี่ข้าวกี่ข้าวธรรมดา
ไม่รู้จักบ้านอยู่ไหนด้วยอะไรด้วยไม่รู้เลย
มันอยู่เลยมาอยู่บ้านที่ครอบครัวอยู่บ้าน